โอเคเราไปถ่วงทางนู้นก่อน
ไม่ต้องมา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 
โอ้วิ่งยังเร็ววิ่งเร็ว
ไปยุ่งกับเรือมันมันทำให้นาย
เอาถอยหลังไปถอยหลังไป
เดี๋ยวคนผลัดเดี๋ยวตรงนี้
เอาถอยหลังไปถอยหลังไป
มันยืนไม่ได้
โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วตรานะครับกับช่อนประมาณกิโลได้รู้มันเยี่ยวดิสัตว์โอ้ยมันเยี่ยวใส่โอ้ยช่อนเยี่ยวใส่ครับ เอ้ยอย่ายกอย่างนั้นเนี่ยต่ำๆนี่ต่ำๆนี่กูเปียกเออมึงจะยกให้สูงทำไม อย่างนั้นแหละถูกต้องเค็มปากเลยกูพี่พี่เป้มาแล้วครับพี่เป้มาแล้วครับนู่นเอาครับเอา
แต่ว่าตัวใหญ่วิ่งอย่างนั้นวิ่ง
โอ้โหพี่เป้มาเรื่อยๆเลยครับตอนนี้โอ้โหดูนะครับพี่เป้โอ้ ไงล่ะไงล่ะเออ
มาทำไมแรงมันเยอะ
เอาก็นั่นนั่นดีนะมันไม่ตกลงไปกันทางโอ้โห เด้อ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  ดอกนี้ไม่ได้เน็ตจ้า เอาไอ้เหี้ยแล้วไปไหนแล้วแล้วอย่าจิกกูโอ้ เอาจุดแดงครับดอกแดงครับ ดอกแดงครับของน้องอีคิวนะดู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 มันดูมันมันทำหน้า ดูตรงนี้อาจจะไม่ออกนะต้องดูตรงนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เวลาตีห้าครึ่งครับเราอยู่กันที่ท่าเรือตะเซนะฮะ กับบรรยากาศฟ้าสลัว กำลังจะดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็เริ่มออกหากินหาปลาวางอวนกันแล้วนะฮะ ส่วนวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ตะเซกับน้องอีคิว และ น้องกุลกำลังแบกน้ำมาแล้วก็พี่เป้นะครับกำลังแบกน้ำแข็งส่วนเรานั้นกินแรงเด็กๆครับ <laughs> เนี่ยฮะ บรรยากาศใช้ได้เลยนะครับ นั่นนะเห็นไปไกลๆไม่ใช่ผีนะครับเป็นผู้ชายผมยาวนะครับไม่ใช่ผู้หญิง เป็นผู้ชาย นี่พี่เป้ซื้อน้ำมานี่ นี่ครับ ให้ตำแหน่งหัวเรือไปเลยครับคนนี้มายืนหัวเรือเลยก็ใส่ขาสั้นมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> เนี่ยครับมาแล้วนะครับเรือของเราวันนี้ ก็คือบังเชษนะครับ นี่มารับเราที่ท่าเรือตาเซเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เรามาคอยได้สักแป๊บหนึ่งนะ ครับตอนนี้เราก็ขนของขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ มุ่งหน้าสู่เกาะเภตรา นะครับผ นี่คือบรรยากาศของวันนี้ นี่ ตัวอัพนี่ฮะ บางเช่ครับนี่พี่เป้ด้วยนะครับพี่เป้กำลังมุดอยู่นะฮะ เดินทางมาไกลครับจากทุ่งส่งเลยนะครับผมมาตั้งแต่ตีสามนะครับ มาถึงที่อำเภอยะนาข้าวบ้านผมตอนตีสี่ครึ่งนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาครับมีความพยายามทุกคนครับเดี๋ยวไปดูกันครับบรรยากาศวันนี้ไป โตมาด้วยน้ำนมอย่าเสียคนด้วยน้ำควยนะท่านผู้ชม เลยน่าจะกระมูว่ะกระมูวะ ไม่ใช่ ทันละ เอออย่างนั้นแป๊บนึงแป๊บนึงอ๋อ
อ่าเฟรมได้
มาแล้วเอาตาเอาเลยครับนี่ได้ได้กล้องเต็มแล้วอันนี้จะเป็นของอ่า อ่า
ไต่เช่
พี่บางเชษนะครับ สิกล้านี่จะเป็นของพี่บางเชษนะครับเราตกลงกันไว้นะครับเอาเลยครับพี่บาง อ่าความเชื่อของเราก็คือว่าถ้าเกิดเรามีเซ็กล้านะครับเราก็จะได้อินทรีย์ครับ มาไม่เอาจริงเนี่ยทอม นี่มันรู้เหรอวะ
เฮ้ย
ฮะ ไม่ค่อยกินใช่ไหมพี่ หมดแรงตีเลย
ไม่รู้ขั้นน้อยแล้วแต่เดี๋ยวนี้ตึงแล้ว มันคุณกินโหลกสลิดโหลกจริงจังอะไร
โหลจริงจังอะครับโอเคครับเปลี่ยนเยอะครับ
มาเหรอมันขึ้นกินโหลกจริงจัง
นั่นเลยแต่มันกินเหลวจริงๆพวกมันต้องเปลี่ยนเยอะเลยพวกมันต้องเอาโลใครๆโลจริงจังกันกูไม่ยอมเปลี่ยนแล้วไปไอ้จริงจังไป เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนจริงจังแล้ว ดูไปอยู่นู้นแล้ว อยู่นู้นแล้วอยู่นู้นแล้วอยู่นู้นแล้ว ได้
เหวี่ยงให้เกี่ยวหลังมันเลยอ่ะ
เออ ลากกันเกี่ยวหลังแม่งเลย
ตกใส่หัว
ต้องมีเกี่ยวหลังอย่างเดียวแล้ว
มันร้อยเร็ดนี่ปลานี่
กินกันเองก็กินกันเองแล้ว
ตีเลยตีเลยเออ
โอ้ยอยู่นี้เลย ตรงหน้านี่ตีไปไหนกันเนี่ยพวกมึงคุณตีไปไหนกันเนี่ย้
โอ ย
ผมผมบอกขวาเฉยเลย
เดี๋ยวผมตีไปก่อนนะ ไปแล้ว
มาตีตานี้ทุกคนเลย
ไปต่างซ้ายแล้วคุณไปยืนต่างซ้าย
อืมเออ
ผมยับไปได้ไม่ได้เลย อีกทีดีลูก
อุ้ยติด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 ล่างเลยเว้ย
โอ้ พี่พี่บอกเลยว่าเกี่ยวหลังมาเลยลูก เอาดีๆกันตีกันไป
นี่ตายเรือนี่ก็ยังนี่เต็มอยู่นี่ พุ่งตายเรือ มันขึ้นไม่หมากอยู่ ตายเรือหมากว่าเรา
ได้เรื่อยใช่ไหมเปลี่ยนว่าน
อืม เน้นเจ็ดเจ็ดนี่ตายเรือนี่
ไม่ได้พูดเลยดี
เออว่ะ
จบลักรูดน้อยเหรอปลานี่
น่าจะปริญญาเอกเนี่ย
ไล่ลักรูดเองจะเรียนหนังสือ
บังไปปิดกล้องดีกว่ามันไม่กิน ไล่ทั้งวันก็ไม่กิน ไม่ใช่เวลามัน
สงสัย เดี๋ยวผมขอ ยอดลงไปแล้วขอเอาขึ้นก่อน มันไม่กัดจริงๆด้วยพี่พี่พี่เป้
พี่บังนี่ไปไปไอ้นี่ดีกว่า ไอ้ตรงหลุมเนี่ยหลุมเมตาตรงกลางอ่ะ
ตกตัด
คือคือว่า
มัน
อุ้ยเขา
โอ้ยเก่า อ่าโอเค
เออ
มึงซีโร่ลาบเลยเหรอเนี่ย เตรียมตัวปล่อยปูให้กูแดกเลยเหรอ
ผลกล้องเลยผลกล้องเลยเดี๋ยวเล่นขึ้นไปสักไหม
กินหน้าดินเลยเหรอ
ไม่ดิ้นเลยเลย
ไม่กินหน้าดิน
ใช่ครับ ยกสองที เกย
โอ้พี่เป้ได้แล้วพี่เป้ได้แล้วพี่เป้ได้แล้วพี่เป้ตัวใหญ่พี่เป้ตัวใหญ่ครับพี่เป้ตัวใหญ่ ขันโค้เลยครับพี่เป้
บังอยู่ไหม
ระยะไป
ของพี่เป้นะครับเรามาดูของพี่เป้กัน
เอา มาแล้วมาแล้ว
โอ้
พี่เป้มาแล้วครับของพี่เป้มาแล้วครับนู่นเอาครับเอา
ของผมลูก ไอ้ยา
ได้เอาตัวเบอร์เริ่มเลยครับ
โอ้ยงามงามงาม กินที่ปีเหรอเขา
หน้าดินเลย
อืมหน้าดินเลยเก่าหน้าดินเลย
ใช่
หน้าดินหน้าดิน นี่ผมมันไม่ติดไงพี่
บิดมันนี้
พี่ได้แล้ว
เก่าแล้ว
ขอลาครับขอลาครับพี่เป้มาอีกแล้วนะครับ
ตัวเล่นมั่งถึงตัวเล็กๆก็ไม่ผือเร่งก่อน
ครับนู่นครับนู่นครับนู่นครับ
โอ้ตัวโลดอกตัวนี้
แต่ว่าตัวใหญ่วิ่งยังงั้นวิ่ง
โอ้โหพี่เป้มาเรื่อยๆเลยครับตอนนี้โอ้โหดูนะครับพี่เป้โอ้
ออกมาน้อง
ไงล่ะไงล่ะเดี๋ยวเซียนเป้เข้าไป ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วยอมไม่ได้แล้วเออพี่เป้ระวังหน้าหมัม ของพี่เป้เยอะกี่กรัมอะพี่
สี่สิบน้อง
โอเคกูต้องหายสิบแล้ว
หนักๆเลยน้อง
กูต้องหายสิบ
เคาะเคาะหน้าดินนั้น
กูต้องหายสิบแล้ว
ลงลูก
แม่ย้อยไปไหนหมดนะเป้ แม่ย้อยไปไหนหมดนะ
มาแล้วเหมือนกันมาแล้วเหมือนกัน มาแล้วเหมือนกันครับ
เอาแล้วแห้งแล้ว
มาแล้วเหมือนกันหันมานี่ก่อนหันมาทางผมก่อนตะเก ตะเกกองเองเลยเนี่ยมาแล้วเหมือนกัน
เอาแล้วทีนี้ครับผม
เนี่ย กองกันหนึ่ง
มาแล้วเหมือนกันครับตะเก
อยู่ดึกดึกเลย
โดเอ้ยไอ้สัตว์คุณว่าเก่า
อ่ะเช็คลา
เอ้าของไก่
เซ็กลาลาว
เออเช็คลาก็ไม่ปลือ
นี่ว่ะ
เซ็กลาก็ไม่เป็นไรครับนี่ครับท่านผู้ชม เซ็กลาครับ
เออ
กินแล้วเซ็กจัดครับ
ปลาเล็กไปโลปลาเย้ยตัวเดียว
ดูแล้วว่าก็ยังอยู่
เออ
อ๋อเคาะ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 เออ
มาแล้ว
เคาะเคาะ
มาแล้ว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 
เคาะเคาะเนี่ย
เอาหมุนกล้องหมุนกล้อง
เอ้ยมันก็มาก่อนมันก็มาก่อน
ตากล้องไม่ทำงานด้วย
ตากล้องโดนตากล้องโดน
ตากล้องไม่ทำงานด้วยวันนี้
แต่ก็เจ๊งตั้งแต่ออกเรือเลย
แบตหมด
เอ๊ะ เอา
เอา
สร้างกระแสปล่อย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 เบรกให้มันหน่อยปล่อยเบรกให้มันหน่อย
ตายแล้ว หลอบรับแล
ไปไหม้
ว
หลุดปล่อยลงไปไหม
เออปล่อยเบรกให้มันก่อน
หลุดไปไหม โอ้มาแล้ว
อะไรได้เดี๋ยวเซ็กล่าหยัดปลอม
เช็คลาแล้วเช็คลาก็เอา
เออ เอามา
เออไปทำการหนูตัวเดียว
เออนี่เซ็กล่าเต็มลำเลยเนี่ยมันเรา
เฮ้ยเนี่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 ย
เอานู่นนู่นนู่นคุณคุณแม่คุณแม่นะครับคุณแม่
เบรกยาอ่อน
เบรกยาอ่อนเบรกยาอ่อนเบรกไอ้แข้ง
ครับดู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 
เออ
แต่จริงแต่น้อยจริงๆตั้งนานจ้ะ
เดี๋ยวมันจะเข้ารูนะ
นอนเหรอพี่มัน
ขออนุญาต ขอพื้นที่นิดหน่อยครับ
ใช่ ได้ครับได้ครับได้ครับเอาเลยครับน้องคุณครับไอ้ไอ้พื้นที่น้องคุณนะครับ
พื้นที่ขอพื้นที่หน่อยครับ
ได้ครับครับ
อย่าไปติดเจ็ดก็
ดูนะครับว่ามันจะหลุดหรือเปล่านะครับมันโม้มาหยิบดีนะครับ
เข้าใต้ท้องเรือนะ
ดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูจากคุณนะครับดูจากคุณนะครับ เอาครับครับดูครับ <laughs> จังหวะรอนี่รักบุหรี่บางเชษก่อนดีกว่าครับ
เอาเลย
ไม่ดูแล้วกัญชาครับรู้สึกว่ามันจะน่วงกันไปครับ
เกี่ยว
โอ้สองตัว
เออ
โอ้ ขอยกขอยกดี
เอาเอาโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
อ๋อ
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
เหยื่อเสร็จด้วยนี่หว่า
โชว์กล้องหน่อย
โชว์กล้องหน่อยดิ
ไม่เกี่ยวหาง
โอ้ เกี่ยวหางไม่นับไอ้สัตว์เออดูดินะ เออ เออ
ว่าทำไมแรงมันเยอะ
เอาก็นั่นนั่นดีนะมันไม่ตกลงไปกันทางเดียว อันนั้นมันไปทางเดียวกันแต่คุณตกไปได้แล้ว
ปลาดูปลาดู
ได้ก็ได้
อันนี้มันลบกันอยู่
ก็ไปตรงนู้นไม่ยังท่านยาน อ๋ออ๋อเข้ากองเลยเข้ากองเลยเรือรบมาที่กองแล้ว เขานั้นมันเล่ไม่ค่อยเห็นเชื่อเลยว่ามันอยู่ในรูอันน่ะ อันน่ะ อันน่ะ อันน่ะอันน่ะ
เอา
ลูกเขาว่าเทคลา
น่าจะโลเกาครับ โอ้
โอ้ ก็จ่ายได้เรื่องพง
ใช่ อะไรก็ผงเรื่องนะพงกับมันเป็นตระกูลกระพงเลยนะ
อืม
อืมอืมเอาลูกพี่มันลุ่มพอดีเพชร
ไม่ฝืนล้นเดี๋ยว ลำหนม
โอ้
เรือโบจินลู
หัวจะโล
อืม
ตูนนะครับ
โอ้มีเชื้อแล้วมีเชื้อแล้ว มีเชื้อแล้วโอ้ดูเลยแล้วเพราะว่ามีเชื้อ
ไอ้นี่ปลาได้เลย
ใส่นั้นไปเลย ใส่ในตู้เย็นไปเลยไม่ปลื้อ
ใส่ในตู้เย็น
เทคลาหลามึง
ไม่
อ๋อนก
เขาอุ้มจะถอมแต่ ติยันหนอกคุ้มเลยนอนนี้ คุณว่ากันน้อง เอ้ยน้องรอยา
คล้องนะเป้อืม
ครอบครัวนิโม่
ฮะปลานิโม่อีกแล้วนะวะ
ครอบครัวนิโม่ ตัวไหน
เมื่อกี้นกแก้ว
วัดวัววัดวัววัดวัว
เฮ้ยบัดหัวเว้ยบัดหัวเว้ยเต็กเล้งเว้ย
มาดูวะ
เอ้ยมาเว้ยมา
เฮ้ยมงเว้ยมงเว้ย
เฮ้ย
เว้ย
โอ้ยโอ้
ข้างปาน
ข้างปานเฉย
ได้ข้างบ้าน
ข้างปาน
เออ
กินนอน
กินหนอนอีกแล้ว
กินนอนครับ
กินก็หนอนนะ
งั้นเราก็ต้องเปลี่ยนแล้วแหละสงสัย
หินก็ชอบพี่ ไปแล้วสองชุด
น้องกุลได้นะครับคราวนี้ข้างปาน ไม่ใช่ทีดอแล้ว ทีโอดอ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ทีดอ
อันนี้อาจจะดอใหญ่ก็ได้
นี่จะดอพอเท่าก็ได้ครับ
เมื่อกี้มันอันเล็กอ่ะ
ดาพอโท
นี่มันยัง
สังกวัต
โอ้โห
ปะทูปะทู
เด้อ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 เด้
ปะทูโอ้ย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 
อเด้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 อ
มีมี นี่อย่างไรอะไร
กูโคตรปั่นอะ
โดนมวยกันนี่ก็ตอนนี้
มาดอยแห้งเลย
อย่า
นี่เจอสองหางไปนี่รู้เรื่อง ว่าติดสามตัวแล้ว
อุ้ย ได้อยู่ใส่สวยได้สวยสวยสวย
โอ้ ยโอ้ ยไม่เล็กนะครับ
สวย
โอ้ยไม่เล็กนะครับนู่นของน้องคุณครับนู่นครับนู่นไม่เล็กนะครับ หลังจากเปลี่ยนเหยื่อเป็นกี่กรัมนะ
ใช่
คุณใช้เหยื่อกี่กรัมนะ
เกสามสิบไปเลย
เอออันเล่นไหม
ได้กันเด้งออกลุงมั่งอินดูนะ
ก็ดีนะ
นี่เหรอนี่เหรอ
น้ำตายปลาขาวก็ยังกิน
ก่อนนี่ครับท่านผู้ชมอีกตัวนะฮะ เก๋าน้อย เหยื่อเปล่าอดอครับ
โยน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 เนี่ยถ้าไปตรงนั้นเชือก
เขาอุตส่าห์
เชื่อเกือบจับไม่ทัน
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยไม่เล็กนะครับ
ได้ได้
นู่นครับข้างปานของน้องคุณนะครับโอ
โยนธง้เรือเลยโยนโยนโยนเนี่ยชัดไปที่ทุ่ง
ยุย โอ้ติดถุงพลาสติกมาแล้ว
ผมว่าน่าจะเป็นแมงกะพรุนพี่
เฮ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เปลี่ยนเป็นปลาหมึกแทนได้ไหม
ย้ำก่อนย้ำย้ำย้ำ
เทโพก็ได้อะ
เผื่อเผื่อได้กินหมึกชงหมึกช็อตมั้ง
น่ะ ลูลา
ตุกตุย
ลูลา
ไอ้ไอ้แก๊งเนี่ย
นี่ครับ ตุ๊กแกครับท่านผู้ชม
เออ
ดอกนี้ไม่ได้เหน็บจ้า
อ๋อมันหมดไปแล้วดิมันหมดไปแล้วดิ
เราจะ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 ตกแบบโยกอย่างเงี้ยดูเลยอืออย่างเงี้ยเลยย้ำย้ำ
อันนี้ดอกเปล่าอ่ะดิ
เรียกว่าขิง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 
เก๋าเปล่าเก๋าเปล่าเก๋าเปล่า
วัวดอ
นี่ครับท่านผู้ชมนี่
เก่า หลุมปลาเก๋าเฉยเลย
เอาไอ้เหี้ยแล้วไปไหนแล้วแล้วนุ่นเหยื่อจิกกูเหยื่อจิกกูหาย เหยื่อจิกหาย
มันกัด มันกัดเนี่ยจริง
โอ้
เหยื่อจิกหายครับได้นอนยางเฉย
เอาปลาจริงมาแลกปลาปลอมอ่ะ
เอ้ย ไอ้บ้า
เอาลาว
เอาหลาวหลาวยักษ์หลาวยักษ์หลาว
เอาลาว ตัวเล็กแต่ยา
ไปเลยไปเลยเออ
ขอเพื่อแม่ครับงานนี้
แต่จริงมัน
อันนี้ให้แม่เมื่อกี้ให้แมว
อ๋อไอ้เหี้ยมันใหญ่กว่าเดิมไงครับท่านผู้ชมมันเลยผมให้แม่
จริงเก่าเยอะยังมองนะยังมอง
เริ่มมีความ ไม่บอกเขาตรงนี้มันจะมีปลาขึ้น
อ๋อนะเก๋า
ยา
นี่ครับเก๋าครับเก๋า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 นู่นนู่นนู่นนู่เก๋าจุดแดงครับดอกแดงครับโอ้ดอกแดงครับของน้องอีคิวนะดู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 มันดูมันมันทำหน้า
หวาน โอ้ยฟ้าพี่เป้ ดอกแดงด้วย
ไอ้ยาเราเรือเลย
พี่เป้มาแล้วนะครับเมื่อกี้
หลบหลบเลย
นี่ครับตอนนี้พี่เป้มานะครับเราลงให้พี่เป้กันนะครับ
ข้างหลังไม่มีคนมาเนาะเงียบไงไม่รู้
นี่นะครับ
ไอ้ยะ
นี่นู่นฮะนู่นครับพี่เป้ได้ทีขิงนะฮะ ผัดกันขิงนะฮะ การตกปลาที่สนุกสนานคือการได้ถมถุยกันนะครับท่านผู้ชม การตกปลาที่ไร้ซึ่งการถมถุย
โอ้ ย
ยังไงจะ
เกี่ยวท้องมาไม่นับไม่นับ
อะไรเอ่ยโอ้ยตัวอะไรมันนะ
โอ
คุดค้ราดเหรอ อะไรนะไม่ใช่
มาถู
ไอ้จุ้ย
ตะมาตะมาครับนี่สายมันถูจังเลย โอเคเราไปถ่วงทางนู้นก่อน
ไม่ต้องมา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 
โอ้วิ่งยังเร็ววิ่งเร็ว
ไปยุ่งกับเรือมันมันทำหานาย
เอาถอยหลังไปถอยหลังไป
เดี๋ยวคนผลักเดี๋ยวตรงนี้
เอาถอยหลังไปถอยหลังไป
มันยืนไม่ได้
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
อยู่ที่เดิมเลย
นี่อย่าวิ่งเลย
เบรกหวานได้ไหมเบรกอ่ะ
เออ
มันรู้ตัวแล้วมันรู้ตัวแล้ว
ช่อนแน่เลย
ที่คุยกันน่ะเหรอ
อืม
บ้าน
เล่น
ช่อนแน่เลย
ะ
เบาๆไม่ไม่ต้องเคสเบา
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ๆยามไม่ได้แล้ว
เอาแล้ว
นี่กำลังพาออกจากของแล้ว
รายได้ยี่สิบห้าปอนด์
เออเบาๆ
เก็บไปเก็บไปเก็บไป
ใจเย็นๆ
มูโนคาร์บอน
ค่อยเก็บไปค่อยเก็บไป
นาทีที่ลูกเออเอ้ยนาทีดิ
ดูสิ เป็นยังไงนะครับ
บินไปได้ไหมที่บินบิน
บินอะไรกิน
นั่นนั่นที่
บินกินจิกอ่ะ
ยังมังแล้วแต่นั่นนั่นที่
เน็บกันเลยเดี๋ยว
หลง
เออคุณเน็บไง
เตรียมคอตาเตรียมคอ
มีมีสิทธิ์เป็นสาก
ขออยู่ขอขออยู่ทางนู้น
ไม่คอก็วิ่ง
ดึงขึ้นมาเพื่อจะได้มีช่องว่างในการเก็บไส้ไง action ขั้นสำคัญ
เดี๋ยวอย่า ไปนั้นก่อนให้มันขึ้นไป
ขึ้นอีกขึ้นอีก เอ้ย จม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 ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าไปยกเค้กอย่างเดียวกัน
ได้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 
ร่วงพี่
เกี่ยวติดไหมเมื่อกี้ ไอ้คุณนายทราบยอกแรงไหมเหมือนปากแรงเลย
ตะขอ
เหมือนปากแรงเลย สนุกแล้ว <laughs> อ่า เออใช่ เก็บเก็บเก็บได้เก็บได้ถ้าจะเก็บได้เก็บ ได้ไม่ถือ ย้ายสายย้อนย้ายสายย้อน ตอนนี้เราตามอยู่นะครับท่านผู้ชม สายจะหมด เออเก็บแล้วเก็บเก็บแล้วเก็บ เดี๋ยวพี่เป้เออพี่เป้เซ็ตให้ เออเอาไป หมดแล้วนี่จะหมดแล้วนี่ นั่นแหละคือการฝืนนะนะ
เดี๋ยวอะไรวะเดี๋ยวไอ้แค่ มันจะบาดที่มันเป็น
มันจะขาดเอาน่ะ
แล้วมันอยู่ตรงนี้แล้ว
บังบังอ่าปัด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 หน่อยปัดหัวไปนู้น
นี่ครับตอนนี้พี่เป้เข้าไปช่วยเหลือแล้วนะครับ rescue เข้าฝ่าย rescue มาแล้วครับ แล้วทำไมลอกตัวนี้อ๋อเอ็น สีฟ้าหมดเลย เลยเดาไม่ได้เลยว่าเหลือกี่เม็ด เนี่ยมันโดนวงกลมคนโดนวงกลมเหมือนพี่เป้ว่าเลย
อ๋อ อ๋อ
พอก่อนพอก่อน
อ๋ออ๋อ
พอก่อนพอก่อน มันหมุนเป็นวงกลมเหมือนพี่เป้ว่าเลยตอนนี้
ลมมันก็ตีไม่ใช่ถอยหรอก
มันเอาหน้าโทก่อน
ไม่ไม่ต้องไปแต่งเลยนะ
หลงกลางขึ้นอยาก ตอนนี้ลมตีเรือออกมาแล้วเลยเสีย
เออดูมีน้ำมีนวลหน่อยตอนดึงพี่ผมพี่ผมพี่เป้แต่งเบรกให้ อ่าให้มันลากไปก่อนอ่ายุดแล้วก็ค่อยๆเก็บ
เนี่ยไกด์สองวงมันไม่มี ไม่มี
ไม่มีสิ
วงในอ่ะเออเสียวมันบาด
โอ้ยเชี่ยมันยังเอามาใช้อีกนะ
ขาดใช่ไหม นี่ตรงปลายมันยังมีวงในถ้าไม่มีวงในขาดหมดแล้ว
เออ
ไกด์ขาดนะไม่ใช่ไม่ใช่สายขาดนะไกด์ขาดเนี่ย
ใช่ มันกล้าเอามาใช้อีกซื้อนะลูกเออลบไปลบนี่เอาตัวนี้ให้พ่อมึงดูแล้วบอกว่าป้ายืมตังค์ก่อน หนูเกือบพลาดโอกาสไปแล้วนะป้านะบอกไง น้องกุลใช้ คุ้มที่สุดนะครับเวลาเล่นไปสิบแปดนาทีแล้วนะครับจะยี่สิบนาทีแล้วนะตอนนี้ วันนี้น้องกุลจะจ่ายค่าเรือ สองพัน นะครับแล้วพวกเราสองคนหารกันนะครับพันเดียวนะครับเพราะน้องกุลเล่นนานสุดนะครับ
นี่นี่ยังไม่รวมค่าบังตัดเรือตา
เอออันนั้นมึงทิปเองนะกูไม่เกี่ยว อันนั้นมึงทิปเองกูไม่เกี่ยว
น้ำมันหมดไปห้าลิตรตา เอา
มาเร็ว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 
อย่าอย่าอย่ากระแทก
โยมเลยโยมแล้ว
ค่อยๆดึงมือช้าๆอย่ากระแทก ครับเราติดกล้องมานะครับนี่ครับนี่นี่เราลงไปไม่ได้นะเดี๋ยวเรือมันจะนั่นแหละฮะเราต้องถ่วงไว้นิดนึง เฟรมภาพมันน่าจะประมาณนี้
บางถ่วงท่านนั้นไหมนะ
อืมอืม น้องอ้วนอีคิวอีคิวท่วงฐานนี้ไว้ดิเออ
อีคิว ใช่ใช่มึงระวังหงายนะร้องถ่วงถ่วงตู้มไอ้เหี้ย
ต้องลงไปช่วยนะลายนี้
เออ พูดซะขนาดนั้นมึงนั่งต่ำๆก็ได้ลูกทั้งนั้น <laughs> กูยับเสียว
เอา
โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว
พัน
ไม่ได้ไม่
พันพันปล่อยปล่อย
เปิดหน้าล็อกเปิดหน้าล็อก ได้แล้วมันได้แล้ว อันนี้คือไม่ได้เกี่ยวนะครับกระแทกลอยขึ้นมาเลยนะครับเมื่อกี้
เอ้ยมันเข้านี่
ใช่กระแทกลอยเลย
ฟังนี่ฟัง ไม่ได้เข้าครับยกอย่างนี้เลย
เข้านี่เลย
ยกอย่างนี้เลย
กระแทก นี่ครับมาดูกันนะครับ เอ้ยได้แล้ว นี่ครับ ช่อนนะครับ มันเกี่ยวตรงไหนวะ
นี่นี่
อ๋อ
มันอุ้มอุ้ม
อุ้มมาเลย
มาเลย
ดูนะครับเราดูว่าเหยื่อกัดเหยื่อไงนะ
แทงไม่เข้า
นี่ครับกัดเหยื่อนิดเดียวเลยครับเกี่ยวข้างปากพอดีเป๊ะเลย นี่ครับผม นี่เกี่ยวข้างปากเลย
จังหวะมันพุ่งพุ่งขึ้นมาบนเรือพอดีนี่แหละไอตอนที่ว่ามันโดน
ใช่ใช่
มันพุ่งขึ้นมาบนเรือ
โอเค ตรานะครับกับช่อนประมาณกิโลได้ดูมันเยี่ยวดิสัตว์โอ้ยมันเยี่ยวใส่โอ้ยช่อนเยี่ยวใส่ครับ เอ้ยอย่ายกอย่างนั้นเนี่ยต่ำๆดิต่ำๆดิกูเปียกเออมึงจะยกไอ้ถุงทำไม อย่างนั้นแหละถูกต้องเค็มปากเลยกูพรี อืม ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะฮะดูบรรยากาศก่อนนะครับท่านผู้ชมดูจากผมมิคิวนะฮะ นี่ฮะ ก็ได้เวลาแล้วละครับ เยอะกันเถอะครับท่านผู้ชมเนาะได้เวลาแล้วดูบรรยากาศครับ ระวังเนาะไปกันดีกว่า
ครับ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 มาแล้วขาวตั้งเลแล้ว
หัวแตกทั้งเลแล้วนั้น ไปกันเถอะครับ บ๊ายบ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม TrangKhe Fishing เป็นอย่างดีเสมอมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ นี่คือสภาพระหว่างทางกลับครับ ค่อนข้างใช้ได้เลยครับเคลื่อนขึ้น นี่ฮะดูตรงนี้อาจจะไม่ออกนะฮะต้องดูตรงนี้ครับ